กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วเนาะกับน้องเอ๋คนบ้าหวยรวยแน่นอน ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ติดตามให้ด้วยนะ ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยที่สำคัญคอมเมนต์เยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ FC ใหม่ทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมยังไม่รู้จักแนวทางเนาะก็อย่าลืมสมุดปากกานะคะ ต้องมีเตรียมไว้เลยนะคะสำหรับคนบ้าหวยรวยแน่นอนนี้นะคะน้องเอ๋ก็จะมีแนวทางมาให้คือบอกนะคะเพราะว่าแนวทางเราเยอะมากๆเราจะไม่บอกชุดเดียวแล้วแบบ เหมารวมทั้งหมดนะคะเราไม่ตกปลาแบบโยนแหนะคะเราก็จะเป็นชุดใครชุดมันเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดพรุ่งนี้เริ่มใหม่นะคะจดสถิติไว้มากกว่าเข้ามากกว่าหลุดหรือหลุดมากกว่าเข้านะคะ FC ทุกท่านก็จะรู้ดีนะคะสำหรับ FC ใหม่ก็อย่างที่บอกเลยแนวทางของเรานะคะมีทุกๆวันนะมีเพิ่มเติมก็เสาร์อาทิตย์อย่างที่จันทร์ พฤหัสนะคะจะมีมาแล้วลาวมาแล้วเราพัฒนาชุดลาวมาแล้ว พุธเสาร์และอาทิตย์จะเป็นมาเลเซียเนาะเราก็คำนวณให้ส่วนแนวทางหุ้นต่างประเทศหุ้นอื่นๆเลยไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยนะคะเราก็ไปคำนวณให้ทางแฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยรวยแน่นอนของแท้ของจริงเข้าไป search เลยนะ คนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะทาง Facebook เนาะก็จะเห็นน้องเอและน้องบูมคู่กันนะคะข้างนึงสีส้มข้างนึงสีชมพูโลโก้นั้นแหละใช่เลยนะคะสำหรับเราสองคนนะคะมีแนวทางแบ่งปันทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์ นะคะส่วนวันนี้เรามาทดลองสูตรซิสำหรับฮานอย ธรรมดาสูตรทดลองนะคะ นะเห็นคุณบูมมีเราอยากมีบ้างนะคะตอนแรกเรามีแล้วแหละช่วงนึงแล้วเราก็หายไปนะเพราะว่างานเราเยอะจริงๆวันๆหนึ่งนะอ่ะ เรามาดูผลสิคะว่า สำหรับ ฮานอยเนาะผลออกอะไรคะ493ผลออก493ล่างออก28เห็นไหมคะ สำหรับวันที่9ที่ผ่านมาเนาะ ไอ้วันที่8ที่ผ่านมานี้ผลวันที่8เดี๋ยวเรามาจดไปพร้อมกันเลยส่วนผลวันที่9ผลวันที่8 4 9 3 2 8นะคะส่วนผลวันที่9เรามาดูกันชุดวินสำหรับชุดวินใหม่เตรียมสมุดปากกามาจดกันเลยค่ะ ว่าถ้าชุดนี้ดีนะคะเราก็จะลงชุดนี้คู่กันไปนะคะสำหรับชุดวิน แล้วพรุ่งนี้เราก็ยังมีลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วอีกชุดวินวันนี้เราจะให้ทั้งหมด5ตัวนะคะ ชุดวินนะคะเราจะให้5ตัวนี้แคปกันไว้เลยนะคะ แคปไว้ได้เลยชุดทดลองจะเขียนอย่างนี้นะคะพี่ๆจะได้เข้าใจง่ายคือ6 5 2 0และ9นะคะ ก็สำหรับหลักนะคะตัววิน พี่ๆก็สามารถจับวินได้เลยนะคะหรือว่าวิ่งเป็นหลักนะรูทนะแต่รูททุนมันจะเยอะหน่อย วิ่งก็จะวิ่ง5ตัวนะคะก็เยอะหน่อยแต่ถ้าสมมุติเอามาจับวินหมายถึงว่า จับเป็นคู่เนาะอย่างเช่น เดี๋ยวรอหนูสักครู่นะเดี๋ยวหนูจะทำให้ดูนะคะ ชุดวินของเรานะคะเห็นไหม สำหรับวันที่9จะได้ชุดวิน65209นะชุดวินก็จะได้65นะ ตามนี้เลยนะคะ65 62 60 69 52 50 59 20 29 09ก็ชุดวินตัวนี้ก็สามารถต้องกลับด้วยนะอย่างเช่น56 65 65 56อย่างเงี้ย62 26นะคะก็จะดูเยอะไปแต่สำหรับใครที่ชอบชุดวินก็สามารถจับได้เลยนะคะเรามาลอง3ตัววินนะ3ตัววินก็จะเป็นชุดแบบนี้นะคะ ไม่เยอะเนาะเดี๋ยวหนูจะ เขียนเสร็จแล้วจะแคปให้พี่ๆแคปกันด้วยเนาะ2 0 6 9ชุดวินนะคะอันนี้แคปไปนะคะสำหรับชุดวินแรกนะคะ2ตัวเนาะ ชุดวินชุดมาใหม่ new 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 นะคะชุดใหม่นะคะสำหรับแบบช่วงกักตัวนะ แล้วก็เป็นชุด3ตัวเป็นชุดนี้เลย6 5 2 6 5 0 6 5 9 5 2 0 5 2 9นะคะแล้วก็209แคปไว้เลยจ้ะ เขียนลายมือไม่สวยหน่อยเนาะก็เลยไม่ค่อยอยากเขียนก็ให้พี่ๆจดกันดีกว่าจะดูง่ายกว่าแคปกันหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันว่าเย็นนี้จะออกหรือเปล่านะคะสำหรับชุดวินใหม่นะคะ ก็ขอให้ออกขอให้สุดปังแล้วกันนะสำหรับวันนี้แนวทางใหม่ใครชอบแนวทางไหนก็ อยู่ที่ดวงของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ถูกเลขการคำนวณนะคะได้เลขมาแล้วนะคะถูกเลขนะจากเรานะคะมันทำบุญเยอะๆนะบุญกุศลจะได้ทำให้พี่ๆทุกท่านนะคะถูกหวยและรวยเบอร์กันไปนะคะไม่สนับสนุนนะคะนะให้พี่ๆแบบว่าทุ่มมากนะคะเพราะเราเนี่ยเลขเรามีเข้ามีหลุดคำนวณสูตรใหม่ก็อยากให้พี่ๆทุกท่านลองดูถ้าชอบก็คอมเมนต์เยอะๆนะกด9รัวๆขอให้ถูกขอให้ปังขอให้รวยขอให้เฮงๆค่ะสำหรับวันนี้นะกด9มาเยอะนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆขอให้เฮงๆขอให้รวยค่ะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้น้องเอกขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ